เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตราดราก้อนริงสูตรหนึ่งครับท่าน ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังใครใช้ใครก็รวยช่วยเพิ่มผลผลิตจากสามตันต่อไร่เป็นเจ็ดตันต่อไร่ไม่เชื่อลองดู
ผมใช้แล้วยอมรับปุ๋ยเขาดีจริงๆครับ
พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยปลูกพืชประเภทลงหัวทุกชนิดใช้ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังท่านจะไม่ผิดหวังอีกต่อไป
ช่วงนี้ทีนะปุ๋ยแหวนมังกรตราดราก้อนริงสูตรสองช่วยเร่งต้นสะสมแป้งเร่งใบปรุงอาหารเพื่อการออกดอกติดผลดกผลโตไวได้ขนาดรสชาติเยี่ยมต้องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตราดราก้อนริงสูตรสองนะครับเจ้านาย
ข่าวดีข่าวด่วนสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานต้องการทำธุรกิจเสริมเพิ่มรายได้ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยโดยเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรคุณภาพมาตรฐานภายใต้เครื่องหมายการค้าดราก้อนลิงท่านจะทำเป็นศูนย์ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอหรือจังหวัดติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 หนึ่ง หก สาม สี่ ไม่ต้องรู้มาก่อนจะมีคนสอนให้แล้วจะได้เป็นเถ้าแก่และไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์ใดๆครับพี่น้อง
Welcome Mobile ใครๆก็ใช้ได้
ช่วงเกษตรทั่วไทยไปกับเวลคอมโมบาย
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งเราได้ข้อมูลจากร้านวิเศษเคมีภัณฑ์นะครับ ว่าเราจะไปดูกันว่าสวนนี้ทำผลไม้ซึ่งเป็นหัวเกษตรก้าวหน้า และทำเป็นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เราไปดูกันครับว่าเขามีเคล็ดลับอย่างไรนะครับ ตามผมไปครับ ครับสวัสดีครับเฮียเสิร์ชครับโอ้โหกำลังจัดร้านอยู่พอดีเลย
อ้าวสวัสดีครับเอาน้ำส้มมังกรแดง
นี่แหละครับเฮียเสิร์ชเจ้าของร้านวิเศษเคมีภัณฑ์นะครับ ซึ่งวันนี้ เฮียเสิร์ชจะพาเราไปดูสวนผลไม้ใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
ครับผมมีหลายอย่างฮะมีเงาะมังคุดทุเรียนลองกองสละ
โอ้เยอะแยะเลย
หลายชนิดนะ
เออแล้วทำยังไงไปดูเทคนิคการเพิ่มผลผลิตเขาทำไงครับ
ช่วงนี้ปุ๋ยเคมีราคาแพงชาวสวนลดต้นทุนโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ครับ ครับ โอ้โหไปเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับว่าเขาทำยังไง
ครับผมเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณประเสริฐก็ได้พาเรามาหาคุณอุบลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอุบลซึ่งเป็นเจ้าของสวนสละแห่งนี้นะฮะก็ทำมาหลายปีแล้วก็ มีชื่อเสียงในการทำสละแล้วก็ผลผลิตแล้วก็รสชาติที่ดีมากนะครับทำมากี่ปีแล้วครับทีนี้
ก็ทำสละส่วนนี้มาก็ประมาณแปดปีปี
แปดปีแล้วในสวนนี้มีสละอยู่หลายต้นไหมฮะ
ก็แปดสิบกอจ้ะ
โอ้โหแปดสิบกอก็เยอะนะครับว่าผลผลิตแต่ละปีก็ได้เยอะมากๆเลยทีนี้
จ้ะ
เราอยากจะทราบว่าการดูแล บำรุงรักษาเคล็ดลับอย่างไรที่ทำให้สละที่เนี่ยมีผลผลิตออกสู่ตลาดตลอดปีลองเล่าขั้นตอนให้กับ
ก็แบบว่าขั้น
พี่น้องสวนทั้งบ้านเราดู
ก็ตัดแต่งที่แรกก็ตัดแต่งกิ่งแต่งกอทำให้เรียบร้อย
ตัดแต่งกิ่ง ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยแหวนมังกรสูตรหนึ่งอ่ะ
สูตรหนึ่ง
บำรุงต้น
บำรุงต้น
อ่าใส่บำรุงต้น
อืม
ก็ใส่ไปเรื่อยๆ
แล้ว ใส่ไปเรื่อยๆ
อ่าใส่ไปเรื่อยๆก็คือหมายถึงว่าเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ค่ะเดือนละครั้งแล้วก็พอ
จนกว่ามันจะออกดอก
ออกดอกมาแล้วก็ผสมเกสร
อืม ผสมเกสรในยุ่งยากไม่เห็นบอกเคล็ดลับต้อง
ก็ผสมทุกวันคือเราตัดดอกละกำมาผสมทุกวันเลย
ทุกวันเลย อืมที่ติดดอกติดลูกแล้วเอาใช้ปุ๋ยสูตรไหนอะไรลองเล่าให้ฟังนะครับมัน
ก็สมมติเราติดดอกไปไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้ามันขึ้นลูกสละขึ้นลูกแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยแหวนมังกรสูตรสอง
อืม
บำรุงต้นบำรุงคือบำรุงดอกไอ้บำรุงลูกไปเลย
บำรุงลูกไปเลยนะครับ
ค่ะก็สองกิโลหรือสามกิโลต่อกอ
ตอกอนะครับแล้วก็
ค่ะ ใส่เดือนละครั้ง
ทาง เดือนละครั้งนะครับอืมแล้วทางใบมีฉีดอะไรไหมครับ
ค่ะ ทางไม้บิฉีดก็ฉีดปุ๋ยเกล็ดฉีดปุ๋ยเกล็ดด้วยแล้วก็ฉีดแค่ฮอร์โมนก็คือ
ปุ๋ยเกล็ด ฮอร์โมนอะไรเงี้ย
แคลเซียมแล้วก็ใส่นะแล้วก็
ไข่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะช่วยบำรุงให้ลูกโตแล้วก็
อ่า ใช่ใช่เพราะว่าไม่งั้นหัวมันแตกเยอะอะไรเงี้ย
อะไร หัวมันแตกเขาเรียกว่าหัวแตก
ใช่เขาเรียกสละหัวแตก
<laughs> แล้วก็ในส่วนเรื่องโรคแมลงมีไหมครับ
ก็มีมีมอด
มีมอด
มีมอดแบบ เอ่อมากินดอกกินเกสร
มอดแล้วอะไรครับ มากินดอกกินเกสรแล้วอะไรครับ
ด้วงแล้วมีหนอนตัวใหญ่ๆหนอนตัวใหญ่ๆคือ
ด้วง มากินอะไรครับหนอนตัวใหญ่
มันขึ้นมันขึ้นลูกแล้วอะมันขึ้นเนี่ยลูกขนาดเนี้ย ลูกขนาดเนี้ยมันเจาะเม็ดเลย
โอ้เป็นน้ำหนามงี้มันก็มากินได้นะ
มันเจาะกินเม็ดข้างในเจาะกินเม็ดอ่อนข้างใน
โอ้เจาะกินเม็ดข้างใน แล้วทำไงครับ
ก็เลยถามเขาว่าใช้อะไรดีเขาบอกว่าเป็นคอไพริฟอร์
ไพรีฟอร์ด
โอ้คอไพลิ
ด โทษค่ะ
มันจะมาช่วยคือกำจัดหนอน
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกสารที่ได้จากสมุนไพรก็ช่วยได้นะเพราะมันจะทำให้หนอน
ค่ะ
หยุดการ เขาเรียกอะไร หยุดการทำลายก็ได้นะครับเพราะว่าหรือบางทีอาจจะเป็นพวกยาเชื้ออย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องลองศึกษาดูเพราะว่ามันจะทำให้สละของเราปลอดสารเคมี
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เคล็ดลับมีอะไรครับ
ค่ะ
ในส่วนทางดินมีปัญหาเรื่องโรคทางดินมีไหมฮะ เน่าอะไรให้เน่าเขาเรียกเน่าโคนต้นอะไรพวกนี้มีไหม
ก็
มีไหมปัญหาสละเรื่องโรคเน่า
มีเน่าเน่าลูกเลยเน่าทั้งทลายทลาย
ลูกเน่าอืม
เน่ามี
เดี๋ยวอันนี้เราจะสอบถามทางให้นักวิชาการเขาแนะนำว่า สาเหตุที่เน่าดินมันเกิดจากปัญหาเป็นกรดจริงหรือไม่นะเดี๋ยวลองให้อาจารย์เขาแนะนำดู
ครับ
ค่ะ
ครับผมได้ยินคุณอุบลเกี่ยวกับ การทำสละนะครับซึ่ง เขามีวิธีการใช้ปุ๋ยนะการใช้ยาอะไรต่างๆนะครับ ตามหลักวิชาการแต่ผมจะขอเสริมตรงที่ว่าหนึ่งลักษณะที่ผมมาดูผลผลิตเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยมันยังมีศัตรูบางอย่างนะที่ยังทำลายสละอยู่ ในทางดินผมแนะนำให้ใช้ตัวกากชานะจะช่วยสำหรับกำจัดศัตรูที่อยู่ในดินนะครับและสำหรับธาตุอาหารเสริมที่อยากแนะนำคืออยากจะให้
ค่ะ
น้ำหนักของสละเนี่ยเพิ่มขึ้นก็เลยให้ฉีดแคลเซียมโบรอน
ค่ะ ค่ะ
นะกับสลายทะเล
ค่ะ
สักสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้งนะครับถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
เพราะผมดูแล้วว่าในในในสวนของพี่อุบลเนี่ยมีผลไม้หลายๆอย่างคือการผสมฉีดก็ฉีดได้กันทั้งหมดไม่ว่าลองกองสละมังคุดใช้ได้หมดนะครับแคลเซียมโบรอนคือจะช่วยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผมครับนี่แหละครับคืออ่าอ่าเคล็ดลับแล้วก็ การดูแลสละในสวนแห่งนี้แล้วก็อยากจะให้คุณอุบลเนี่ย อ่ามีอะไรฝากข่าวไปทางบ้านบ้างว่าอยากจะเรียกร้องหรือบอกข้อคิดเห็นอะไรไปว่าตอนนี้สละมันไม่แพงนะลอง บอกเล่าเข้าสิคนฟัง
ก็อยากให้อะไรหน่วยงานเนาะ มาช่วยเหลือเกษตรกรบ้างอะไรเงี้ยว่าราคามันตกต่ำมาก
ครับ
แต่เราก็ช่วยคือเราก็ช่วยตัวเองมาอยู่แล้วว่าเราก็ประหยัดเราก็ใช้อินทรีย์กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมมันลดต้นทุนอืม
เราเราลดต้นทุนอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าราคามันไม่จูงใจชาวสวนเลยอ่ะ
อืมครับ
ฮะ
ก็สรุปแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานมาช่วยดูแลเรื่องราคามั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ช่วย
ปุ๋ยก็อย่าให้แพงมากนะเพราะว่าเกษตรกรลำบากแล้วตอนนี้
ค่ะ
นะครับนี่แหละครับคือปัญหาซึ่งเป็นปัญหาที่ก็ทุกๆหน่วยก็กำลังแก้ไขกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของเราก็อยากจะมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ในการอินทรีย์ชีวภาพนำเคมีวิทยาศาสตร์เสริมซึ่งใช้ให้ถูกหลักถูกตอนถูกวิธีซึ่งอันนี้เราตระหนักดีมากอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรบอกต่อๆกันไปนะครับว่าการใช้อินทรีย์มันดีอย่างไรนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยไคโตซานมังกรแดงห้าดาวสูตรเข้มข้นทำให้พืชโตไวสัตว์แข็งแรงต้องไคโตซานมังกรแดงห้าดาว
ช่วงนี้ทีนะใครใช้ใครก็รวยไคโตซานมังกรแดงห้าดาวอาหารเสริมพิเศษที่เข้มข้นพืชไร่พืชสวนและนาข้าวไคโตซานมังกรแดงห้าดาวเป็นสารสกัดจากเปลือกหอยเปลือกกุ้งกระดองหมึกและก้างปลาด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยเกษตรกรไทยใช้ขยันอย่างเดียวยังรวยไม่พอต้องฉลาดใช้ไคโตซานมังกรแดงห้าดาวตรา dragonring ใครใช้ใครก็รวยนะครับเจ้านาย
ปุ๋ยแหวนมังกรตราดากริงสูตรหนึ่งใครใช้ก็รวย สูตรสำเร็จช่วยเร่งต้นเร่งใบพืชโตไวไร้โรคปลอดภัยไล่แมลงสุดยอดถูกใจเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตราดากริงสูตรหนึ่งครับท่าน ปุ๋ยแหวนมังกรซูเปอร์บิ๊กสูตรมันสำปะหลังใครใช้ใครก็รวยช่วยเพิ่มผลผลิตจากสามตันต่อไร่เป็น